แล้ววันนี้ครับเราก็มีรถ Porsche 992 ตัวล่าสุดครับ เอามาติดระบบนี้นะครับ ระบบที่ผมเชื่อว่าใครที่ใช้รถ Porsche เนี่ยไม่ควรพลาดครับ คือเป็นระบบ Android Interface ด้วยระบบนี้ครับทำให้ท่านมีทั้ง Google Map นะครับ ดู YouTube Netflix หรืออะไรต่างๆได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโรจน์มิลาดครับ แล้วตอนนี้ครับทุกท่านก็อยู่ที่มิลาดสาขาราชพฤกษ์แห่งนี้ครับ แล้ววันนี้ครับเราก็มีรถ Porsche 992 ตัวล่าสุดครับ เอามาติดระบบนี้นะครับ ระบบที่ผมเชื่อว่าใครที่ใช้รถ Porsche เนี่ยไม่ควรพลาดครับ คือเป็นระบบ Android Interface ครับ ซึ่งทำให้จอเดิมนะครับ สามารถจะดู Google Map YouTube ได้เลย เดี๋ยวตามผมไปชมในรถดีกว่าครับว่าตัวนี้ติดมาแล้วเนี่ยฟังก์ชันจะเป็นยังไง รับรองว่าทุกท่านจะชอบแน่นอนครับ ตามผมไปชมเลยครับ ครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถ Porsche 992 คันนี้นะครับ แล้วต้องบอกว่าภายในคันนี้เนี่ยโอ้โหอลังครับ แล้วรุ่นใหม่มานี่จอใหญ่เลยครับ แต่ว่าใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่เนี่ยน่าจะเป็นเหมือนผมครับ ก็คือว่าระบบความบันเทิงเนี่ยมันน้อยจริงๆครับหงุดหงิดเลย แล้วที่สำคัญครับเราจะใช้ map นะครับ map ของมันเองมานี่เป็นภาษาอังกฤษครับ โอ้โหเลือกยากมากนะครับ ด้วยระบบนี้ครับทำให้ท่านมีทั้ง Google Map นะครับ ดู YouTube Netflix หรืออะไรต่างๆได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเพียงแค่นี่ครับ กดปุ่มนี้แช่ไว้นะครับทุกท่าน หน้าจอจะมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ทันทีนะครับ แล้วก็เราสามารถกดคำว่าแอปเข้าไป เห็นไหมลูกเล่นครบเลยครับ ไม่ว่าเป็น YouTube Netflix นะครับ Google Map ที่สำคัญครับดูทีวีออนไลน์ได้ด้วยครับ Lux TV ครับ เรามาดูอันแรกครับ YouTube ครับ ผมกดเข้าไปนะครับ สั่งงานด้วยเสียงเลยครับ Master Chef Thailand ไม่ต้องเสียเวลามานั่งพิมพ์ครับ เราสามารถจะดูรายการที่เราต้องการได้เลย นี่ฮะ ดู YouTube ได้เลยครับ กดกลับมาครับ เราจะไปดู Google Map ครับ แล้วความพิเศษของมันครับ เดี๋ยวทุกท่านดูนะครับ ผมย้อนกลับไปก่อนนะครับ มาที่ Google Map สั่งงานด้วยเสียงเหมือนกันครับ MirageAudio ราชพฤกษ์ นี่คือสาขาใหม่ของเรานะครับ ซึ่ง พูดเท่านี้ครับ กดเข้าไป นำทางเลยครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังถนนหมายเลข 3344 แล้วเลี้ยวซ้ายหลังจากเทสโก้โลตัสเอ็กซ์เพรส
เห็นไหมครับ ผมกดเข้าไปแล้วผมจะไปดูแอปอื่นนะครับ อย่างกลับไปที่ YouTube นะครับ Google Map ก็ย่อมาอยู่ตรงนี้ให้ เห็นไหมครับทุกท่าน แล้วมาดูทีวีครับ Netflix ก็ได้ Netflix นะครับ ก็คือคุณต้องสมัครสมาชิกก่อน นะครับ อันนึงที่ผมชอบก็คือตัวทีวีตัวนี้ นะครับ เราสามารถจะดูทีวีออนไลน์ได้เลย นะครับ ช่องต่างๆครับ สมมติ โอเค ดูช่อง 7 นะครับ กดเข้าไป เห็นไหมครับ กดขยายหน้าจอเต็มก็ได้ครับ ดูทีวีออนไลน์ครับ Google Map ก็ยังทำงานอยู่ครับ เรียกว่าครบเครื่องครับในรถคันนี้คันเดียว แล้วความพิเศษของระบบ Android ตัวนี้คือ คุณจะได้ดูภาพแบบเต็มจอแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เต็มจอครับทุกท่าน นี่คือความแตกต่างครับ ที่ว่าการเล่น ตัวนี้นอกจากทัชไว ลื่นนะครับ แล้วยังได้เต็มจอครับทุกท่านครับ ใครที่สนใจระบบ ตัวนี้ครับ ระบบ Android นะครับ ในรถ Porsche 992 นะครับ หรือจะเป็น Porsche Cayenne ตัวใหม่ นะครับ Porsche Taycan Porsche Macan
หน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปยังถนนหมายเลข
ใส่ได้หมดครับทุกท่านครับ ไม่ว่าคุณจะใช้
333
Android iPhone อะไรไม่สนใจครับ เพียงแค่แชร์ Hotspot เข้าไป ให้เน็ตมัน ทุกตัวทุกอย่างมันทำงานตรงนี้หมดเลยครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือระบบ Android Interface ที่ช่วยให้รถท่านเนี่ยมีความบันเทิงและความสะดวกเพิ่มมากขึ้นอีกเยอะเลยครับ ใครที่สนใจครับก็สอบถามได้นะครับที่ MirageAudio นะครับ ทุกสาขาครับ ขอขอบคุณมากๆครับ ทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ